เธอทำให้ในวันนี้ perfect
เข้าซีนด้วยกันวันนี้เป็นไงบ้าง
สมจริงไหมล่ะดูเหงื่อเหงื่อน้องผมกัน
ผมทุ่มเทบอกเลยผมทุ่มเท
พี่เพิร์ดพี่เพิร์ด
ครับ หลับจริง ไม่ได้ไม่ได้เป็นไง
แบบจริงจังมาก
สมจริงให้นักแสดงแบบคุณภาพ ตายไปเนี่ย
ทำไมปล่อยเขานอนพื้น
เราเป็นใหญ่ นี่
อะไรนะพี่
เขาปล่อยเรานอนพื้นได้ไง
คุณต้องสลับที่กับผมหรือเปล่า
มา มาได้เลยไหมมา
A few moments later.
จังหวะเดินผ่าน
บาย
บาย
แล้วยกกระเป๋า
ให้หน่อยแบกกระเป๋ามาด้วย
เหมือนเอาตอนที่มา
มันก็จะแบบว่า เดี๋ยวค่อยไปพรุ่งนี้แล้วกัน สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะใหม่มา
อ้าวนั่นนั่นมือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำปล่อยปล่อยเฮ้ย คิดว่าเบาไหมเนี่ยถือเนี่ยไม่ช่วยก็อย่าหาเรื่อง บาย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เฮ้ย รั่วจัดเลย สวัสดีจ้า
พี่สวัสดีใครเมื่อกี้
สวัสดีจ้า ก็เปิดไปเจอนึกว่ากล้องมันรับไม่รับ ก็ชิวเลย
มาก่อนทีดิ
เขาปิดเลยปิด
มาก่อนทีดิ
ให้ความคิดถึงมาทำงานบ้าง อยู่ด้วยกันนานๆอ่ะ
อยู่ด้วยกันทุกวันกูกลัวพี่เบื่อ
อยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะกูกลัวพี่เบื่อกลัวดิ
กูกูจะคิดถึง ใจขาดไม่นอนกอดทุกวันสิไอ้ควาย
เดี๋ยวเราต้องจู๊ผัว เราต้องจู๊ผัวอย่างไร
ทนุถนอมน้อง
จบสุดท้ายได้จู๊ผัวเนาะ
โอเคครับ
ขอก่อนนั่งก่อนแล้วจะบอก
มึงเป็นคนไม่โกหกจริงๆด้วย
อันนี้
มึงเป็นคนไม่โกหกจริงๆด้วยก็ได้
โอเค
มึงเป็นคนโกหกไม่ไม่เป็นจริงๆด้วย
มึงเป็นคนโกหกไม่เป็นจริงๆด้วย
มึงทนอะไรเนี่ยมึงทนอะไรเนี่ยเพิร์ด
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยรู้เกี่ยวอะไรกูบ้าง
รู้อะไรของกูบ้าง
มึงรู้อะไรอ๋อ
เอาใหม่หลวะสามส
มองกันด้วย
เอาไงวะ
เข้ามา ช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป เติมช่องว่างที่มีอยู่ในใจ เธอช่วยสอนให้ฉันมองเห็นความรักที่ไม่เคยเห็นที่ไหน แค่เพียงเธอเข้ามา ช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มเธอเติมเต็ม
เต้าหู้ยามเช้าร้อนร้อนร้อนๆเอามาเทหน้าเขา
เฮ้ย
เย็นชาดีนะ
แรงมาก
เอาให้ร้อนหน่อย
นี่จะจะสาดให้จ้ะ
เธอทำให้ในวันนี้ perfect.